โอ้โหเอ็ดแอดดูเอ็ดคอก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  อันนั้นเขาคอกไปลูกไป
คอกนะคอกนะ
ไป
คอกนะคอกตัวเองอยู่ไหน
คอกคอกคอก
ไปเลย รู้จักคอกกับขวางหรือบ่นี่
คอกคอกไป ไปอาบน้ำ คอก เป็นจะมอบหลังคอกคอกลูก ไป
คอกอยู่ไสคอกอยู่ไส
กล้วย กล้วย
อ่า
คอกเลยไปลูกไป อืมเก่งมากไปขอข้อลูกไป พ่ออาบน้ำ
อาบน้ำเลยทีเนี้ย เล่นจนมมแมมมมแมมหมด เมื่อไรก็นั่ม ไล่หาตะกันอยู่นี่ อาบน้ำเลยนะ น้ำมาแล้ว นี่น้ำมาแล้ว
ต่างกัน ติดต่อ ไหน ล้างเศษอาหารเทลง
อาบน้ำลูกอาบน้ำ
ดีได้เขาบอกเฮ็ดให้ใหญ่มันจังดวง ข้ากันตัวนี่ข้อข้าอย่างนี้น้อยๆนั่น
อืม
อาบน้ำลูกอาบน้ำ <laughs> สีชมพูแล้วสะอาดมากมันเป็นไออาบน้ำเป็นไม่แห้ง
แสดงว่ามักอาบน้ำ
มากอาบน้ำก็ ดังแต่ม่อมม่อม
มาอยู่ที่นี่สีอะไรอาบน้ำอาบน้ำเร็ว
ดีว่าน้ำแห้ง
เฉาก๊วย กับเจ้าอ้วน กินเยอะ
<laughs>
กินเยอะมากมายเลยเจ้าอ้วนน่ะ
เดี๋ยวหน่อยนึงเขาลูก
กินยังไงก็ไม่อิ่มเป็น
หมูเนาะเขาว่าสมสมคือหมูกินอยู่ยามหมูยามเว้น กินแล้วนอนนอนแล้วกินสบาย มันอยู่นี่ดีบ่ถือขา เลี้ยงไว้ดูเล่น เนี่ยเพิ่นกำลังงามเป็นสีชมพู
แล้วก็ว่าเป็นสีนี่ด้วยเนาะ ไม่ดูเหนือเป็นสีชมพูอ่ะ
แค่ได้ ถูกแดดถูกลมเนี่ย ได้ย่างออกเล่นมีคอกใหญ่แล้วก็เลยบ่เครียดปานใด มีคอกใหญ่แล้วก็เลยบ่เครียด